อันบุญทาน ทำไว้ไม่สูญเปล่า เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ได้ดอกผล ทำความดี ทีละนิด ฝึกจิตตน ย่อมได้ผลดลดีแท้แน่นักเอ่ย ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปทสองจังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวัน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง แปดนาฬิกา วันนี้ก็บันทึกเสียงล่วงหน้ามาหนึ่งวัน จากวัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเป็นเจ้าอาวาส สำหรับตอนนี้ ผู้พูดก็มาพัก อยู่ที่นี่ เพื่อ ทำงาน เกี่ยวกับการ ย้าย สังกัด ตอนเช้านี้ก็ขึ้นไปบนดอยสุเทพ ไปเอา สัมมโนครัว ใบทะเบียนวัด พระธาตุดอยสุเทพลงมา เพื่อที่จะ ย้ายจากวัดฝายหินนี่ไปดอยสุเทพ เหตุผลก็คือว่าจะต้องทำ หนังสือเดินทาง หนังสือเดินทางใหม่ที่เคยพูดไว้ ว่ามันเหลืออยู่หลายปี <laughs> เสียดายมัน คนจริงก็ต้อง ย้ายไปนานแล้ว หลายปีมาแล้ว ปีนั้นกำลังทำ ทำใหม่ๆเลย ปีแรกเลย นี่ก็จะครบห้าปี ปีหน้านี่จะครบห้าปีแต่มันก็เหลือ ไม่ ไม่ถึงปีแล้วเออก็ ทำ ทำใหม่ซะเลย มันจะได้ตรงกับวีซ่าวีซ่าก็จะ ได้ห้าปีเหมือนกัน จะได้หมดพร้อมกันเลย อ่าละ อันนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาของธรรมะ ธรรมะกันเลยวันนี้ ปาปัญเจปุริโสกยิรา นะนังกยิราปุนัปปุนัง นะตัมหิฉันทัง กริยาถะ ทุกโขปาปัสสะอุจจโย อันนี้มันจะตรงข้ามกันกับอีก อีกพุทธภาษิตหนึ่งว่า สุโขปุญญัสสะ อุจจโยนะ เออ อันนั้นนี่สั่งสมบุญนำสุขมาให้อันนี้สั่งสมบาป การสั่งสมบาปนำสุขมาให้ เอ้ยนำทุกข์ การสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้หรือ การสั่งสมบาปเป็นทุกข์ ใจความก็คือว่า ปาปัญเจปุริโสกยิลา บุรุษ เมื่อ ทำบาป เมื่อบุรุษทำบาปก็ได้เอาเมื่อบุรุษทำบาป ไม่ ควรทำบ่อยๆ ไม่ควร อย่ามีความอย่าทำความพอใจ ในบาปนั้นณตัมหิฉันทังกริยาถะ อย่าทำความพอใจอย่าชอบใจหรือชื่นใจในบาปนั้น เพราะว่าการทำบาป นำทุกข์มาให้ หรือการสั่งสมบาปทำนำทุกข์มาให้ สำหรับเรื่องนี้ก็ มี เรื่องเล่าประกอบ สมัยเมื่อ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี บ่อยบ่อย เมืองเชตวันนี้ประทับอยู่นาน มีเรื่องเกิดขึ้นบ่อย อันนี้ก็ทรงปรารภ ทรงปรารภพระเถระชื่อไสยสกัด ไสยสกัดเถระนี่ ก็ตรัสพระธรรมเทศนาที่ว่าเมื่อกี้นี้ ปปัญเจปุริโสกยิลาเนี่ยนะณนังกริยา ปุนัปปุนังณตัมหิฉันทังกริยาถะทุกโขปปัสสอุจโย นี่ มี เรื่องเล่ามาว่า ท่านพระไสยสกัดเถระนั้น เป็นสัทธิวิหาริก ของ พระ โลลุทายีเถระเหมือนกัน โอ้พระโลลุทายีเถระนี่ก็ มีเรื่อง มีเรื่องเล่าเยอะ เออมีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีลูกศิษย์แต่ทีนี้เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชลูกศิษย์ เป็นสัทธิวิหาริกนะ คนไหนที่บวช นะกับ พระอุปัชฌาย์นั้นคนคนนั้นเรียกว่าเป็นสัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์แต่ถ้าไม่ได้บวชกับ อุปัชฌาย์คนนั้น แต่มาอยู่ด้วยนี่เรียกว่าเป็นอาจารย์ ถ้าบวชให้เลยเนี่ยเป็นสัทธิวิหาริกนะ อันนี้ก็เออพูดบ่อยๆไม่เป็นไร เออ เสร็จแล้วก็ เกิด เนี่ย เกิดความ เบื่อหน่ายไม่พอใจ ไม่มีไม่มีความยินดี ไม่มีความยินดีในความเป็นพระในตัวเองที่เป็นพระเนี่ย ก็เลยบอก ความไม่ยินดี คืออยากจะสึกนะนะเรื่องคือเรื่องก็คือว่าอยากจะสึก บอกแก่พระอุปัชฌาย์คือท่านพระ โลลุทายี ก็ถูกท่านพระโลลุทายี ชักชวน ชักชวนให้ทำปฐม สังฆาทิเศษ คือพระอุทายีก็ เห็นว่าเออ ให้ เมื่อคนไม่มีความยินดีอยากจะสึกก็คงจะ มี ความรักความใคร่อะไรเกี่ยวกับเรื่องกามคุณอะไรเนี่ย เลยชักชวนให้ทำปฐมสังฆาทิเศษ อาบัติสังฆาทิเศษข้อที่หนึ่งปฐมปฐมสังฆาทิเศษ ข้อที่หนึ่งคือการ ทำความสำเร็จความใคร่ ด้วยตนเอง ท่านพระสยสกเถระก็ทำ ตามคำแนะนำ ทำกรรมนั่น คือปฐมสังฆาทิเศษ เป็นอาบัติสังฆาทิเศษข้อที่หนึ่ง เพราะว่า ตัวเองเนี่ย เพราะความไม่ยินดี ใน พรหมจรรย์ ไม่ยินดีในผ้าเหลืองที่ ตัวเองบวชอยู่เนี่ย เกิดขึ้นความไม่ยินดีเกิดขึ้นก็ทำตามที่ พระอุปัชฌาย์คือพระโลลุทายีแนะนำ พระพุทธองค์ทรงทราบ กิริยาอาการการทำนั้นก็ได้ ตรัสเรียก พระสยสกเถระ มา ตรัสถามว่า จริงจริงหรือ ท่านภิกษุสยสกะ จริงหรือที่ท่านทำอย่างได้ยินว่าท่านทำอย่างนี้จริงหรือนะ ท่านพระสยสกะนั้นก็กราบทูลพระพุทธองค์ว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่า ทำไมเธอจึงทำกรรมหนัก อย่างนี้ ทำไมเธอจึงทำกรรมหนักอย่างนี้ เพราะว่า เออ ดูก่อนโมฆะบุรุษ เออโมฆะบุรุษ โมฆะนี่หมายถึงว่าเปล่า โมฆะบุรุษบุรุษเปล่า คือคือคน ไม่ดีคนไม่มีคุณธรรมหรือไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ หรือทำผิดเนี่ยนะ เป็นการ ถูกตำหนิ พระองค์จะทรงตำหนิ ว่า หรือด่าก็ได้เป็นคำด่า โมฆะบุรุษนี่นี่นะอันนี้เป็นคำเป็นคำที่หนักที่สุดแล้ว <laughs> ที่พระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายนะ โมฆะบุรุษ ถ้าใครทำความผิดอะไร ก็บอกว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีนะ ทำไม ท่านจึงทำกรรมหนักอย่างนี้นะ แล้วก็ ทรงตำหนิ ท่าน พระไสยสกะเนี่ยโดยประการต่างๆอีกอีกมากมายหลายอย่าง ทรงบัญญัติสิกขาบท บัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมอีกด้วย แล้วก็ตรัสว่า ก็บุคคล เนี่ย ทำกรรม ขนาดนี้เนี่ย ย่อมถึงความทุกข์ย่อมย่อมถึงความทุกข์ ย่อมเป็นผู้ได้รับความทุกข์ แม้ใน ปัจจุบันแล้วก็ในสัมปรายภพนะ ปัจจุบันนี้ก็ได้รับความทุกข์คือได้รับความทุกข์ใจความไม่สบายใจ ย่อมได้รับความทุกข์แล้วก็พอตายไปในภพหน้า ในชาติหน้าก็จะได้รับผลกรรมนี้อีก นะ จะได้รับผลกรรม ความไม่ดีผิด เป็นอาบัตินี้อีก ต้องเป็นอาบัติ ใหญ่ อันดับสองรองลงมาจากปาราชิกนะ อันดับสองรองลงมาจากปาราชิก สิกขาบทนี้ สังฆาทิเศษนี่ จะต้อง เข้าปริวาส จะต้องเข้าปริวาส หก ราตรีขึ้นไปนะ ถ้าถ้า คนที่ทำความผิดนี้ ปิดไว้นานๆไม่ได้บอกคนอื่นนะ ไม่ได้แสดงอาบัติ ก็ต้องนับวัน ต้องนับวันหลังจากที่อยู่มานัด หกราตรีเลยนะ เสร็จแล้วก็ต้องอยู่ปริวาสเนี่ยตามจำนวนวันที่ ที่ได้ปกปิดไว้สมมติว่าปกปิดไว้หนึ่งเดือน ห้าเดือนหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องอยู่ปริวาส หนึ่งหก หกเดือนหนึ่งปี หรือห้าเดือนตามที่ ตามที่ปิดไว้ ไม่ยังไม่ได้บอกใคร ยังไม่ได้แสดงคืนอาบัติไม่บอกใคร แต่ถ้าบอก สมมติว่าผ่านไปสักห้าวันสิบวัน หรือ หนึ่งเดือนเนี่ยนะ ก็บอก หรือสามวันบอก อยู่ปริวาสแค่สามวัน เราอยู่มานัดหกราตรีก่อน เหมือนกับที่ปริวาสที่ เขาทำทำกันเนี่ย หลาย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 ที่หลายหลายแห่งที่มีการเข้าปริวาสเนี่ย โอ้ อืมโอ้นึกว่าหมดเวลา อืม ที่ที่มีการเข้าปริวาส นี่นะ อยู่เนี่ยอย่าง อย่างวัดลำเปิงนี่ วัดลำเปิงนี่ออกพรรษาแล้วนี่ก็ต้องก็มีการเข้าปริวาสทุกปี ทุกปีแล้วก็ ที่อื่นๆอย่างที่แม่แตงนี่ เออเห็นมีวัด เออแม่ริม วัดหลวงพ่อประเสริฐ อันนี้ ทำทุกเดือน ทำทุกเดือนเดือนหนึ่งก็ สิบวันสิบเอ็ดวัน มีทุกเดือน ใครเอ่อภิกษุรูปไหนเนี่ยเป็นอาบัติเนี่ย สังฆาทิเศษเนี่ยก็ ไป เข้าปริวาสได้ มีมีมีทุกเดือน ที่อื่นๆก็มีอย่างม่อนฤาษีอย่างนี้ จะมีปีละครั้ง พระธาตุศรีจอมทองเนี่ยมีปีละครั้ง วัดไหนมีพระเยอะๆเนี่ยนะ จะมีพระที่ทำผิดอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ย พอออกพรรษาหรือตอนฤดูกาล นอกพรรษาเนี่ย ก็จะมีการเข้าปริวาส ยกเว้นภายในกลางพรรษา เพราะว่ามันอย่างน้อยมันต้องสิบวันสิบเอ็ดวัน สิบวันสิบเอ็ดวัน แต่นี่ พระพุทธองค์ก็บัญญัติสิกขาบท คือ ให้เข้าปริวาส ให้คือ ข้อที่หนึ่งเนี่ย อาบัติสังฆาทิเศษนี้ ตั้งไว้แล้วบัญญัติไว้แล้ว แต่ก็ที่บัญญัติเพิ่มเติมก็คือ วิธีการออกจาก การออกจากอาบัติ นี่ที่จะพ้นจากอาบัตินี้ได้ ก็จะต้องเข้าปริวาส อันนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังหน่อย สมัยอยู่กรุงเทพ ก็มีพระ ฝรั่ง พระฝรั่งมาบวช ที่วัด วัดบวร วัดบวรนิเวศนะ เสร็จแล้ว พอ สึกออกมานะก็ มาทราบทีหลัง คือตัวเองทำผิดเนี่ยผิดอาบัติข้อนี้แหละข้อที่หนึ่งเนี่ยปฐมสังฆาทิเศษเนี่ยแหละ นะเสร็จแล้วก็ไม่ได้ บอกใคร ไม่ได้บอกใคร พอสึกออกมาแล้วมาทราบทีหลัง โอ้ ตัวเอง ผิดเนี่ยเป็นอาบัติเนี่ย ก็เลยมาขอบวชอีกใหม่ ตอนนั้นก็มาบวชที่วัด มาบวชที่วัดมหาธาตุ นะมาบวชที่วัดมหาธาตุ ว่าบวชทำไมอีก บวชเพื่อที่จะเข้าปริวาสเหมือนกันนะ <laughs> บวชบวชเพื่อจะเข้าปริวาส เพราะว่าทำผิดอาบัติ อืม แล้วก็ บวช บวชอยู่ตั้งหลาย ตั้งหลายเดือนอ่ะ บวชอยู่ตั้งหลายเดือนแต่ว่าไม่บอกใครอ่ะ อืม ไม่บอกใคร พอสึกออกมาแล้วก็มานึกได้ โอ้ มันผิด เออ มันผิด ก็เลย บวชใหม่ บวชแล้วพอบวชเสร็จแล้วเข้าปริวาส นับจำนวนวัน ที่ตัวเองอยู่โน่นกี่เดือน รู้สึกว่าจะบวชหนึ่งพรรษานะ สามเดือนนะ ก็บวชเสร็จแล้วก็เข้าปริวาส เข้าปริวาส ให้ครบ จำนวนวัน สามเดือนให้ให้ครบจำนวนวันที่ ที่ตัวเองทำผิดอ่ะ ที่ไม่ได้บอกกันที่ปิดอาบัติไว้ ที่ปิดอาบัติไว้ไม่ได้บอกใคร นั่นก็เป็นเหตุ ที่ ต้องบวชอีกครั้งหนึ่ง บวชแล้วก็เข้าปริวาสตลอดเลย <laughs> เออ บวชแล้วเข้าปริวาสตลอด อืม สามเดือนสี่เดือนนู่นน่ะนะ เพราะว่า สึกไปแล้วก็ไม่สบายใจไง เออมารู้ มารู้ทีหลัง มารู้ทีหลัง แต่นี่ เออ เป็น อาบัติพุทธองค์ก็ทรง ตรัสว่า โอ้การทำบาปอย่างนี้เนี่ย เห็นปานนี้เนี่ย ย่อมจะได้รับความทุกข์ทั้งในปัจจุบันในปัจจุบันก็คือว่า ไม่สบายใจก็ต้องอยู่ ต้องเข้าปริวาสอย่างเงี้ยเพื่อให้พ้น เสร็จแล้วพอ ไปเกิดในภพหน้ากรรมนี้ยังไม่ยังถ้ากรรมเศษกรรมมันยังไม่หมดเนี่ย ก็จะไปรับความทุกข์อีกในสัมปรายภพนะ เมื่อจะสืบต่อพระธรรมเทศนานี้พระองค์ก็จึงตรัส พระคาถาเนี่ยว่า ปาปัญเจปุริโสกยิลาเนี่ยเป็นต้นเนี่ยที่แปลว่า บุคคลทำความผิดทำความชั่ว ไม่ควรทำบ่อยๆเมื่อทำความผิดไม่ควรทำบ่อยๆ ไม่ควร ทำความพอใจ ในความผิดนั้นในความความชั่วนั้น หรืออาบัตินั้น เพราะว่าการสั่งสมบาป นำความทุกข์มาให้ นี่พระจบพระธรรมเทศนานี่ก็ คนทั้งหลายได้รับฟังก็ บรรลุ โสดาบันเป็นต้น เป็น พระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้น เรื่องนี้ก็ จบ เวลาก็หมดพอดี เวลาก็หมดพอดีเอาละ มาดู ข้อคิดท้ายรายการวันนี้ ได้จาก โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้สถานีธรรม เนี่ยสถานีธรรม ฝากข้อคิดไว้ว่า อันบุญทานทำไว้ ไม่สูญเปล่า ไม่สูญเปล่า เหมือนกับเราปลูก ต้นไม้ ได้ดอกผล ทำความดีทีละนิดฝึกจิตตน ย่อมได้ผล ดลดีแท้ แน่นักเอ่ย โอ้นี่ก็โมทนาขอบคุณ เนี่ยสถานีธรรม โอ้นี่ เป็นสถานีธรรมะเลย <laughs> เขียนบทประพันธ์เป็น ข้อคิดเตือนใจให้กับ คนทั้งหลาย รายการของเราก็นำเอามาเป็น ข้อคิดไว้ท้ายรายการ เพราะบางบางครั้งก็จะสอดคล้องกับเรื่องที่ ที่พูด บางครั้งก็ไม่สอดคล้องกันนะ อย่างวันนี้จะตรงกันข้าม เรื่องของการทำบุญ อันนั้นทำความผิด เรื่องที่เล่ามาเป็นเรื่องของทำความผิด เพราะฉะนั้น ก็มีเรื่องของการทำบุญทำทาน เนี่ย เปรียบเทียบเหมือนกันปลูกต้นไม้ที่ย่อมจะได้ดอกได้ผล เพราะฉะนั้นเมื่อทำความดีก็จะได้ความได้ผลดี ผลดีก็จะดลให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าทำความชั่ว ทำความไม่ดีก็จะได้รับความชั่วที่เกิดขึ้นแน่นอนเหมือนกับพระไสยสกะที่ว่ามาแล้วนี้ <laughs> อ่าตอนนี้ก็ ขอ นำรายการ ธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร